ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
สี่ราศีดวงการเงินพุ่งทะยาน
Lucky Day
หนึ่ง ราศีกรกฎสำหรับผู้ที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมถึง สิบหก สิงหาคม ช่วงนี้จังหวะการเงินดี มีโอกาสได้เงินก้อน มีข่าวดีในเรื่องการเงินจากรอบด้านเลยค่ะ สอง ราศีสิงห์สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน จะโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภ แล้วก็รายได้ที่ดีขึ้น ใครทำธุรกิจส่วนตัว หรือว่าเป็นพนักงานประจำนะคะ ก็จะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ มีธุรกิจส่วนตัวรับรองเลยค่ะ ยอดขายทะลุเป้าแน่นอน สาม ราศีตุล สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึง สิบหก พฤศจิกายนค่ะ รายรับช่วงนี้ดีมากๆ มีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลข มีความโดดเด่น แต่ก็มีรายจ่ายเข้ามาด้วยเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นมีรายรับเข้ามาแล้ว ช่วยบริหารจัดการรายจ่ายให้ดีๆ รับรองว่ามีเงินเหลือเก็บเต็มกระเป๋าแน่นอนค่ะ สี่ ราศีกุม สำหรับผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม จะมีโอกาสได้เงิน ได้งาน แล้วก็ได้ส่วนแบ่งค่ะ หรือว่ามีโอกาสนะคะ มีรายได้พิเศษเพิ่มเข้ามา ช่วงนี้โกยได้ต้องรีบโกย และนี่เป็นสี่ราศีที่ดวงการเงินพุ่งทะยานสุดในช่วงนี้ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรับชม ขอให้ทุกคนโชคดี ฝากกดติดตามช่อง Lucky Day ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ